สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอะตอมเผยความรู้สึกถึงแตงโมการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาทำเอาเพื่อนๆพี่น้องในวงการต่างแสดงความเสียใจกันอย่างสุดซึ้งรวมไปถึงหนุ่มอะตอมสัมพันธภาพเพื่อนรักของสาวแตงโมอีกหนึ่งคนยังได้ออกมาโพสต์ภาพและความรู้สึกถึงเพื่อนรักด้วยว่าไอ้โมถ้าดวงวิญญาณมึงรับรู้ได้กูอยากจะบอกว่ามึงคิดถูกละที่ตอนมึงยังมีชีวิตมึงเลือกอยู่กับพ่อโสพ่อโสโคตรรักมึงเลยที่กูเคยสัมผัสการแสดงออกของพ่อมึงมาพ่อโสไม่เคยทอดทิ้งมึงเลยแม้แต่นิดตอนที่มึงเกิดมาชีวิตในโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงเล่าให้กูฟังตอนมึงมีชีวิตว่าทำไมมึงเลือกอยู่กับพ่อโสยันโตวันนี้กูเข้าใจหมดทุกอย่างละแตงโมว่ามึงเลือกอยู่กับพ่อโสเพราะอะไรมึงคิดถูกจริงๆ Happy Melon Patcharaveerapong แฮชแท็กขอบคุณที่ท่านอื่นทำคลิปให้ผมนะครับแฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ผมและเพื่อนแฮชแท็กขอบคุณแทนคนที่รักแตงโมทุกคนด้วยครับหลังจากฟังสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งวันนี้เสียดายจริงๆครับที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่สมผู้ใหญ่ตอนนี้หมดคำพูดจริงๆครับและต่อมาอะตอมยังโพสต์ถึงเพื่อนรักอีกว่าโม Happy Melon Patcharaveerapong วันที่ยี่สิบนี้กูจะได้บวชแล้วนะจากที่ได้แจ้งมึงไปตอนมึงมีชีวิตอยู่วันที่สิบเก้านี้กูทำพิธีปลงผมตอนบ่ายสามและวันที่ยี่สิบนี้เป็นพิธีบวชพระตอนหกโมงเช้าโคตรคิดถึงมึงเลยโมคิดถึงตอนกูบวชในครั้งแรกให้พ่อกูก่อนพ่อกูเสียชีวิตมึงแม่งอยู่ข้างกูตลอดเลยโมกูจำได้ดีตอนนั้นมึงไปวัดแต่เช้าเลยแม้ว่าจะไกลถึงจังหวัดนครนายกก็ตามกูจะจำไว้ตลอดชีวิตนะว่ากูบวชพระครั้งแรกมีซุปตาของชาวไทยในยุคนี้อย่างพี่อั้มพัชราภาชัยเชื้อและพี่เมย์เฟื่องอารมณ์เป็นเจ้าภาพงานบวชให้กูกูจะจำไว้ตลอดชีวิตจนวันสุดท้ายของกูการบวชครั้งนี้เสียดายที่มึงไม่ได้มาถือร่มให้กูอย่างที่มึงบอกกูแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างที่กูพูดมาทั้งหมดเรื่องความตายมันเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนถ้ายังไงกูเป็นพระแล้วกูจะแผ่บุญให้มึงทุกครั้งที่กูทำกิจของสงฆ์นะเพื่อนนะกูยิ่งเห็นรูปมึงพี่อั้มพี่เอที่ถ่ายร่วมกันที่งานบวชกูที่จังหวัดนครนายกครั้งแรกยิ่งทำให้คิดถึงมึงมากขึ้นนะเพื่อนท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ